บ่าวโบ้แจ้งความนะครับ คือแจ้งความเอาผิดคนที่ใช้อีเมลนี้ก่อนนะ คนอีเมลคนที่ใช้อีเมลนี้คือลำมา นี่เลยครับลำมาบ่าวลาวนะเอาแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรเอาฮะ
ลำมาบ่าวลาว ครับผม เนาะก็ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตนะครับเนาะก็ชื่อบ่าวลำนะครับอ่าชื่อลำมานะถ้าถ้าชื่อเต็มตามนั้นก็ลำมาเนาะแต่ว่าอ่าลำมาบ่าวลาวนี้ได้มาจากไหนนะครับเนาะลำมาบ่าวลาวนี้ได้มาจากไหนก็คือ
บ่าวลำ อืม ครับผม นะ
มาจากอีเมลตรงนี้นะครับผมเนาะที่ว่ากำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนาะ
อ่ะ ครับผม
เนาะก็คือมาจากอีเมลตัวนี้
อ่ะ
นะครับ ซึ่งอีเมลตัวนี้มาจากไหนนะครับผมเนาะก่อนเริ่มต้นก็คือ
อ่ะ
บ่าวลำได้ไป ทำ YouTube นะครับ
ครับ
ได้ทำ YouTube ก็เลยได้สร้างอีเมลตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเนาะคือคือเป็นอีเมลตัวนี้นะครับ
อีเมลลำมาแล้วก็ตรงกับบ่าวโบ้นะฮะตรงกันด้วยกันนะฮะ
ลำมา ลำมาบ่าวลาวนะครับผมเนาะ ลำมาบ่าวลาวนะก็คือ
ตรงกัน
ล่าสุดนะครับนะรู้ตัวคนที่ แจ้งนะครับ ช่องยูทูบเบอร์ลาวเนาะทุกคนอย่างเช่นพี่โบนะแล้วก็บ่าวแวรี่แล้วก็บ่าวบุญยูแล้วก็น้องเดียนะครับทุกคนอันนี้คือเจ้าตัวนะครับเจ้าของอีเมลที่แบนยูทูบเบอร์ลาว ที่อยู่ในไทยและยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ในลาวนะครับเนาะก็มีการเรียกเงินกันบ้างนะครับทุกคนที่เห็นคลิปมาหลายวันเนาะผมก็ติดตามอยู่นะครับทุกคนนะแต่ว่าวันนี้นะครับ ผม คืออึดอัดใจนะครับทุกคนนะไม่ใช่ว่าอึดอัดใจเพราะว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าคนที่ เชื่อมโยงนะครับหรือว่าคนที่แบบเขากำลังตามตัวนี้เป็นเป็นคนรู้จักผมนะครับเป็นเพื่อนผมเนาะ ไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนแต่ผมอึดอัดใจเพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์ลาวเหมือนกันที่เราใกล้เคียงกันที่เราไปมาหาสู่นะครับมี ไปนู่นไปนี่ด้วยกันทุกคนมันแบบไม่คาดคิดนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันจะมาเกิดขึ้นนะครับกับวงการยูทูบเบอร์ลาวเนาะ ก็ต่างคนก็ต่างรู้จักกันนะครับแต่ทำไมมันถึงแบบเฉาแบบนี้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมออกมาทำคลิปนี้นะครับเนาะถ้าบอกน้อยดูอยู่นะครับก็คือ นะครับ ผมในฐานะเป็นยูทูบเบอร์ลาวเหมือนกันนะครับที่อยู่ไทยเนาะถ้าผมนิ่งเฉยนะครับ เอฟ ซี จะมองผมแบบไหนทุกคนนะถ้าผมนิ่งเฉยก็ผมเป็นคนผิดด้วยนะครับอันนี้คือผมออกมา แสดงความบริสุทธิ์ว่าผมไม่มีนะครับ ส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับ ช่องหรือว่าอีเมลลำมาบ่าวลาวนะครับที่ไปแจ้งแจ้งเขานะครับแล้วเชื่อมโยงมาหาบ่าวน้อยเนาะเพราะว่าผมกับบ่าวน้อยเนี่ย แบบ มีการไปมาหาสู่กันมานะครับช่วงก่อนเนาะแต่ช่วงเนี้ยคือไม่ได้ไปมาหาสู่กันแล้วทุกคนเพราะบ่าวน้อยเนี่ยเขาก็มีแฟนนะครับเขาก็กลับกลับลาวแล้วตอนนี้ทุกคนนะกลับลาวแล้วนะครับ ส่วนผมก็ ยังอยู่ประเทศไทยนะครับพี่น้อง ผมก็ต้องออกออกมาพูดนะครับถ้าผมไม่พูดก็เหมือนผมกลบเกลื่อนนะครับกลบเกลื่อน เหมือนมีติดร่างแหไปด้วยนะครับเอาง่ายๆคือแบบเออทำไมยูทูบเบอร์ลาวออกมาพูดแล้วทำไมบ่าวนุเนี่ยเป็นเพื่อนบ่าวน้อยแล้วคนใกล้ชิดบ่าวน้อยทำไมไม่ออกมาพูดบ้างนะอันนี้คือผมมาแสดงความบริสุทธิ์นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวมาฟังนะครับนะคือเรื่องราวเนี่ยถามว่าบ่าวน้อยเนี่ยหรือว่าข้อมูลเนี่ยมัดตัวบ่าวน้อยได้ไหมนะครับคือข้อมูลตรงนี้นะครับที่ผมเห็นผมติดตามมาหลายวันทุกคนนะข้อมูลเนี่ยคือเชื่อมโยงไปหาบ่าวน้อยทุกอย่างนะถ้าบ่าวน้อยไม่ผิดเนาะบ่าวน้อยก็ต้องออกมาหาหลักฐานนะครับแล้วก็ออกมาชี้แจงเพราะว่าเราอยู่ในสื่อเราอยู่ประเทศไทยเรามี เอฟ ซี ฝั่งไทยคอยสนับสนุนเรานะครับถ้าเราไม่ผิดจริงนะครับผมพร้อมที่จะยืนเคียงข้างความถูกต้องนะแต่ถ้าเพื่อนผมผิดคือบ่าวน้อยเนี่ยนะครับผมก็พร้อมที่จะยืนความอายืนเคียงข้างความถูกต้องเนาะผิดก็ว่าไปตามผิดทุกคนนะแต่คำว่าเพื่อนเนี่ยมันก็ยังไม่หายพี่น้องครับเนาะมันก็ยังไม่หายพี่น้องครับคำว่าเพื่อนคำมิตรภาพที่ดีเรามอบให้กันเนี่ยถามว่าตอนคบกับเขาเนี่ยมีสิ่งดีหลายอย่างมีทุกคนนะมีเขาก็เป็นคนที่รักเพื่อนนะครับเป็นคนแต่ถ้าถามอ่าแต่ถ้าถามว่าถ้าเขาทำจริงๆนะครับผมก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างความถูกต้องนะครับทุกคนนะคือมันแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมคลิปนะครับของพี่โบ้นะครับแล้วก็เจ้าของเมลนะครับที่โดนอ่าที่อ่าที่ไปแจ้งช่องเขานะครับทุกคนนะไปไปแจ้งลิขสิทธิ์นะครับเนาะโอเคทุกคนมาชมคลิปกัน
ที่หลายๆคนย้ำว่าไม่แจ้งความสักทีคือบ่าวโบ้แจ้งความเลยครับคือแจ้งความเอาผิดคนที่ใช้อีเมลนี้ก่อนนะคนอีเมลคนที่ใช้อีเมลนี้คือลำมานี่เลยครับลำมาบ่าวลาวนะเอาแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรเอาอ่ะ
มา ลำมาบ่าวเรา ครับผม เนาะก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับเนาะก็ชื่อบ่าวลำนะครับอ่าชื่อลำมานะถ้าถ้าชื่อเต็มตามนั้นก็ลำมาเนาะแต่ว่าอ่าลำมาบ่าวลาวนี้ได้มาจากไหนนะครับเนาะลำมาบ่าวลาวนี้ได้มาจากไหนก็คือมาจากอีเมลตรงนี้นะครับผมเนาะที่ว่ากำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนาะ
บ่าวลำ อืม ครับผม นะ อ่ะ ครับผม
เนาะก็คือมาจากอีเมลตัวนี้
อ่ะ
นะครับซึ่งอีเมลตัวนี้มาจากไหนนะครับผมเนาะก่อนเริ่มต้นก็คือบ่าวลำได้ไปทำ
อ่ะ
YouTube นะครับ
ครับ
ได้ทำ YouTube ก็เลยได้สร้างอีเมลตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเนาะคือคือเป็นอีเมลตัวนี้นะครับอ่าลำมา
อีเมลลำมาแล้วก็ตรงกับบ่าวโบ้นะฮะตรงกันด้วยกันนะฮะ
ลำมาบ่าวลาวนะครับผมเนาะลำมาบ่าวลาวนะก็คือก่อนที่จะอ่าเป็นอีเมลตัวนี้ก็คือได้ให้อ่าบ่าวน้อยปากเซนะครับผมเนาะเป็นคนสมัครให้นะครับเป็นคนสมัครให้ทำให้ทุกอย่างเนาะซึ่งเมื่อก่อนเนาะบ่าวลำก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการสมัครอีเมลในเรื่องของการทำ
ตรงกัน อ่า
YouTube นะครับก็คือเป็นบ่าวน้อยปากเซนะครับผมเนาะที่ทำให้นะครับผม
ครับ
โดยการจ้างใช่ไหม
ด้วยการจ้างนะครับผมเนาะด้วยการจ้างจ้างไป
เท่าไหร่
อ่ะ
มูลค่าเนาะสี่พันบาทนะครับผมเนาะสี่พันบาทนะครับเนาะมีการอันนี้เป็นหลักฐานการโอนนะครับ
อ่า การโอนเงินในการจ้างนะ
การจ้างการจ้าง
อ่าในการจ้างนะครับเป็นหลักฐานโอนเงินนะครับผม
จำไว้นะครับทุกคน
อ่ะ
เนาะเป็นหลักฐานโอนเงินนะครับราคา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สี่พัน บาท
อ่ะอันนี้คืออีเมลที่รายงานบ่าวโบ้นะครับคือลำมาลำมาแล้วก็อันนี้คือ
นะครับ นะครับ
บัตรแรงงานของน้องก็ลำมาเหมือนกันนะครับตรงกันโอเค
ครับ ตรงกัน
นะครับ
นะครับผม
อ่าทีละชิ้นเลย
แล้วก็ อ่า
อ่า อันนี้จะพูดในเรื่องส่วนเกี่ยวข้องกับบ่าวน้อยก่อนนะลำมานี่
ใช่ใช่
ครับ เนาะแล้วก็ได้ไป สมัครนะครับผมเนาะได้ไปสมัครแล้วก็สมัคร YouTube นะครับสมัคร YouTube
อืม
นะก็คือทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งอีเมลนะครับคือบ่าวน้อยเป็นคนดูแลนะครับ
อืม
ครับอืมเป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลเป็นคนสมัครให้ทั้งหมด นะครับผมแล้ว
นะครับ
อ่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมเมื่อ เมื่อเอ่อประมาณ ปีที่แล้วนะ
อืมครับ
ปีที่แล้วนะครับผมช่วงประมาณเดือน ช่วงประมาณเดือนเอ่อ ตุลา
อ่า
อ๋อตุลาปีที่แล้ว
เนาะเอ่อบาลัมได้กลับไปบ้านนะครับได้กลับไปบ้านได้กลับไปทำธุระเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับผม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ประมาณนี้แหละแล้วก็ กลับมานะครับผมกลับมาแล้วก็เข้าช่องตัวเองไม่ได้
อืม
ช่องที่บ่าวน้อยสมัครให้อย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
เข้าไม่ได้
ช่องช่องที่บ่าวน้อยสมัครให้เนี่ยนะครับผมเนาะ
ทำไมเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
คือเหมือนแบบเหมือนแบบ เราโลนเราโลนดีดออกหรือว่าเปลี่ยนรหัสหรือว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนรหัส
user
อ่าแต่ผู้ดูแลเขาดูแลให้อยู่
นะครับ พูดเลย ดูแลให้อยู่
อืม
นะครับดูแลให้อยู่ เนาะก็คือ ตอนนี้นะครับผมเนาะก็พยายามที่ตอนแรกก็คือพยายามที่จะแก้ไขแล้วก็จะดึงข้อมูลกลับ
อ่า
นะครับโดยให้บ่าวน้อยปากเซนะครับผมเป็นคนดึงกลับมาให้
อ่า
แต่สุดท้ายบ่าวน้อยปากเซก็บอกว่าดึงกลับมาไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นน่ะพูดอย่างนั้นน่ะเขาอยากได้ช่องเราหรือเปล่า
ดึงกลับมาไม่ได้อ่านะครับผม อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็
อืม
แล้วก็
ว่าโดนแฮ็กใช่ไหม
อ่าครับบางเขาบอกว่าโดนแฮกข้อมูลไปแล้วนะครับผมแต่บ่าวลำเอะใจ
อ่า
นะครับเอะใจอะไรนะครับผมเนาะเพราะว่า อ่าบ่าวน้อยแจ้งมาว่ามีข้อมูลโดนแฮกนะครับมีข้อมูลโดนแฮกแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าช่องได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้า
อืม
เอ่ออีเมลได้
โอ้โห
นะครับ แล้ว บ่าวน้อยขอซื้อนะครับขอซื้อ
เอา
ช่องนี้กลับ
อ่า
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอบอแจ๊บถ้าช่องแฮกแล้วทำไมต้องขอซื้อเขา
นั่นแหละสิคือมันประเด็นเลยคือถ้าแฮ็
ฮะ
นะครับ
กแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไรซื้อเพื่ออะไร
อ่าเคยเคย
นั่นแหละ
แสดงว่า
สงสัยไหม
สงสัยอันนี้ก็เอะใจอยู่แต่ว่าไม่ได้ถามเขา
อืมอืม อืม
ซื้อเป็นมูลค่าเท่าไหร่
ซื้อกลับคืนมูลค่า สี่พัน บาทเท่ากับค่าจ้างที่
อ๋อ
เดี๋ยว
เอ่อ
ให้เขาทำ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะน้องมีหลักฐานไหมที่ว่าเขาซื้อทำไมพูดปากเปล่าไม่ได้
จะ
อ่าลองเอาหลักฐาน
นะ
มี
ไหนราคา
อ่าหลัก
ตัวนี้เป็น
โอนตรงนี้
ฐานนี่นี่คือหลักฐานอะไร
หลักฐานหลักฐานที่บ่าวน้อยโอนเงินซื้อช่อง นะครับนี่
แล้วโอนเป็นบัญชีใคร
ตัวนี้เป็นอ่าบัญชีบ่าวน้อยเองนะครับ
ในน้องในบ่าวน้อยบ่าวลาวน้อยน้อยเนี่ยภูวงศาภูวงภูวงศาในภูวงศา
อ่า ภูวงศา อ่า
มิสเตอร์นายภู
อ่า
เรามีพาสปอร์ตของบ่าวน้อยด้วยนะครับนะ
วงศา
ครับผม
ครับอ่ะแล้วให้น้องเล่าต่อ
เนาะแล้วก็บ่าวน้อยก็เป็นคนซื้อซ่องนี้ไปนะครับผมเนาะตอนแรกบ่าวลำก็เอะใจเหมือนกันว่าเออในเมื่อเข้าช่องไม่ได้
อืม
ในเมื่อข้อมูลโดนแฮ็ก บ่าวน้อยจะเอาซ่องนี้ไปทำไมแล้วบ่าวน้อยเข้าไปได้ยังไง
อืม
นะครับ เนาะคือบ่าวลำก็เอะใจนะครับ
อ่าวางแผนไปแล้ว
แต่ว่าบ่าวลำก็ไม่ได้พูดนะบ่าวลำก็หลังจากนั้นบ่าวน้อยก็รีดออกบ่าวลำก็เข้าช่องไม่ได้
ก็คือขยาย
อ่า
บ่าวลำ
ความนิดนึงครับทุกคนก็คือตรงนี้ก็คือ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่าช่องในเมื่อโดนแฮ็กเสร็จแล้วเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าผมจะ อ่าผมได้ฟังคลิปนี้นะครับทุกคน ผมจะตัดนะตัดตอนมันอ่าให้มันชัดเจนนะครับ ก็คือนะครับผม อ่าเจ้าของเมลนะครับท่านนี้เนาะหรือบ่าวบ่าวบ่าวลำมาบ่าวลาวนะครับเคยให้บ่าวน้อยดูแลช่องให้นะครับ ดูแลช่องให้แล้วก็เปิดช่องให้ทุกอย่างนะครับเนาะแต่พอวันนึงมานะครับบ่าวลำมา อ่าเหมือนโดนดีดออกจาก จาก user นะครับ แล้วก็ เข้าช่องไม่ได้นะครับทุกคนเนาะบ่าวน้อยก็เลยขอซื้อนะครับ บ่าวลำมานี่ก็เลยขายนะครับขายให้บ่าวน้อยเนาะ และหลังจากนั้นมานะครับช่องนี้ก็ไปเป็น เป็นมิวที่เชื่อมโยงครับในการแบนช่องคน อื่นนะครับอย่างเช่นช่องพี่โบเนาะช่องอ่าบ่าวแววดี้แล้วก็ช่องน้องเดียช่องบ่าววุ้นโยเนาะมีสี่ช่องนะครับที่อีเมลนี้ตรงกันนะครับ แล้วอีเมลอีเมลเนี้ยนะครับเชื่อมโยงไปหาบ่าวน้อย เพราะว่าบ่าวน้อยนี่สามารถถอนให้น้องเดียได้หรือว่า อ่าอีเมลเนี่ยมันไปเชื่อมหาบ่าวน้อยนะครับทุกคนนะนะไปเชื่อมหาบ่าวน้อยนะครับก็เลยแบบ ทุกอย่างนะครับมาหาบ่าวน้อยหมดเนาะทุกคน นะครับ นะก็นี่แหละครับหลักฐานมันก็นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับหลักฐานมันบนหาบ่าวน้อยนะครับก็เลยแบบ ถามว่าตอนนี้ฟันธงว่าบ่าวน้อยไหม ในฐานะผมนะคนที่อยู่รอบข้างบ่าวน้อยนะครับ หลักฐานมันก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ทุกคนแต่ถ้าบ่าวน้อยบริสุทธิ์ใจเนาะคือเพื่อนผมนี่แหละถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับนะ ถ้าเราไม่ผิดเนาะอันนี้เราไม่ผิดเราพร้อมปะทะเราพร้อมชน เราก็ต้องไปหาหลักฐานที่มันชัดเจนว่าไม่ใช่เรา สมมติว่าบ่าวน้อยเนี่ยขายช่องนี้นะครับขายช่องลำมาบ่าวลาวต่อเนาะบ่าวน้อยก็ถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์นะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้ฟันธงว่าบ่าวน้อยนะครับนะ ให้บ่าวน้อยไปหาหลักฐานตรงนี้นะครับที่เขา ที่เขาแบบ ค้างคาใจนะครับทุกคนเนาะ คือบ่าวน้อยนี่ไปขายเมลคนให้ใครหรือเปล่านะครับหรือว่า คนเอาไปทำแกล้งบ่าวน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องให้บ่าวน้อยมาชี้แจงนะครับเนาะเพราะว่าเมลเนี่ยบ่าวน้อยซื้อเขามานะครับ ถ้าบ่าวน้อยพ้นโทษหรือว่าบ่าวน้อยไม่มีความผิดก็ต้อง เมลเนี่ยต้องมีเจ้าของนะครับต้องมีหลักฐานการซื้อขาย นะครับทุกคนเนาะ นะ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับพี่น้องครับที่สาววงการ พอสมควรนะครับคือยิ่งสาว กับคนใกล้ตัวนะครับผมก็อึดอัดใจพี่น้องครับที่มาทำคลิปนี้เนาะก็เพื่ออะไรทุกคนเพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับเพื่อความกระจ่างแจ้งเพราะว่าผมเนี่ย ก็มีแต่ เอฟ ซี คนไทยส่วนมากที่สนับสนุนผมแต่พอวันหนึ่งนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ในไทยผมกลับนิ่งเฉยเนาะแล้วคนที่ดูผมและคนที่ติดตามผมเนี่ยเขาจะมองผมยังไงนะครับ เขาจะมองผมว่าเออผมไปเข้าข้างคนผิดหรือเปล่าผมไปเข้าข้างปิดบังคนผิดหรือเปล่านะครับอันนี้คือ เนาะถ้าบ่าวน้อยดูอ่า ดูอยู่นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าผมนี่ก็ นะครับ คือ ผมก็ต้องออกมาปกป้องนะครับเนาะในสิ่งที่ผมบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปราบปรามว่าบ่าวน้อยเป็นคนทำนะครับทุกคนเนาะต้องหาบ่าวน้อยให้บ่าวน้อยมาหาหลักฐานถ้าบ่าวน้อยหาหลักฐานไม่ได้นะครับก็ถือว่านะครับหรือว่าน้ำเนี่ยมันไปอยู่ที่มันไปสุดที่ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องมาเป็นคนผิดนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนนะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนผิดนะครับทุกคนอันนี้ถ้าเป็นผมนะถ้ารู้ว่าเป็นคนผิดเราเป็นคนผิดเนาะเราออกมาขอโทษเราออกมาขอโอกาสสังคมนะครับผมว่าคนไทยและ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ให้โอกาสแล้วก็พวกพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาน่าจะให้โอกาสทุกคนแต่ถ้าเราไม่ยอมผิดนะเราเงียบไปมันก็เหมือนเรากลบเกลื่อนความจริงนะครับเพราะว่าสิ่งที่แบบมันคาดไม่ถึงก็คือคนใกล้ตัวเนาะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้นะครับทุกคนเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคือพี่โบพี่แจ๊บเนี่ยคือคนใกล้ตัวบ่าวน้อยที่สุดนะคือใกล้ตัวกับผมมากด้วยซ้ำหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากผมไม่ได้ไปหาบ่าวน้อยเนาะก็บ่าวน้อยก็ไปกับพวกพี่โบพี่แจ๊บนะครับก็แบบคือพอๆกันทุกคนที่ไปหาไปมาหาสู่กันเนาะแต่วันเนี้ยกลับมาทำคลิปนะครับคือปะทะกันเองนะครับพี่น้องผมก็นะครับถือว่านี่แหละครับผมทุกคนนะถึงว่าเขาจะทำผิดนะครับผมก็นะครับคือคำว่าเพื่อนนะมันยังมีอยู่ทุกคนแต่ว่าความผิดมันก็คือความผิดเนาะถ้าเรานะครับยอมรับความผิดนะพร้อมที่คนทุกคนนะครับผมว่าน่าจะให้โอกาสเขานะครับประมาณนี้พี่น้องครับเนาะมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอึดอัดมากนะครับเนาะก็เลยและ เอฟ ซี หลายๆคนก็มาคอมเมนต์ในช่องผมเยอะนะครับว่าบ่าวนุทำไมไม่ไม่ทำคลิปมาพูดมาจาอะไรเลยแบบคุณรู้เห็นเป็นใจกับบ่าวน้อยหรือเปล่านะครับเนาะผมบอกไว้เลยว่าไม่มีทุกคนนะคือไม่มีแน่นอนครับเรื่องแบบเนี้ยนะที่หากินแบบเอาง่ายๆคือแบบไม่น่าทำนะครับอันนี้ไม่น่าทำจริงๆทุกคนที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์เรานะครับและเราไปแบนช่องคนอื่นเนาะถ้าเป็นลิขสิทธิ์เราเนี่ยมันก็อีกอย่างนะครับอันนี้คือไม่ใช่ลิขสิทธิ์เราเนาะเป็นลิขสิทธิ์ของบอยคาเมนนะครับแต่ว่าคนที่แจ้งแบนช่องคนอื่นนะครับกลับไม่ใช่บอยคาเมนนะครับเนาะทุกคนนะประมาณนี้ครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ